Firelascure เครื่องให้การรักษาด้วยแสงเลเซอร์กำลังสูงมีช่วงคลื่นการรักษาถึง
ที่
สี่ ช่วงคลื่น มาพร้อมกับหัว applicator ให้เลือกใช้อย่างหลากหลาย
เออ
ให้เหมาะสมตามพื้นที่ในการใช้รักษางานง่ายด้วยระบบ
ใช้
Hand Switch การออกแบบด้านจับที่ถนัดมือ
วิช
มีโปรโตคอลให้เลือกใช้หลายโหมดว่าจะเป็นโหมด Quick Start เหมาะสมกับการใช้งานอย่างรวดเร็วกดเลือกพลังงาน
ที่ เพียง
และกำหนดเวลาการรักษา ก็สามารถเริ่มการรักษาได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายโหมด Preset Protocol เป็นโหมดแนะนำการรักษาตามส่วนต่างๆของร่างกายแบ่งเป็นกลุ่มโรคต่างๆ
เป็น ยัง
ให้เลือกมาพร้อมกับฟังก์ชันการเลือกระยะการบาดเจ็บเลือก
มีไหม
บี เอ็ม ไอสามารถเลือก
ยัง
Skin Color เพื่อให้ได้โปรโตคอลที่เหมาะสมเฉพาะเจาะจงนอกจากนั้นนะคะ เรายังสามารถเลือกโหมด My Protocol เพื่อตั้งค่าพลังงานได้ด้วยตัวเองและโหมด Patient Database เพื่อจัดเก็บข้อมูลการรักษาของคนไข้แต่ละบุคคลได้อีกด้วย นวัตกรรมการรักษาด้วยเครื่อง High Power Laser Therapy เครื่องนี้ออกแบบมาให้ใช้งานง่าย และให้ผลการรักษาอย่างมีประสิทธิภาพ
ได้
ถูกรวมกันไว้แล้วในเครื่อง Firelascure ที่สามารถใช้ช่วงคลื่นการรักษาได้สูงสุดถึง สี่ ช่วงคลื่นเรียกได้ว่าตอบโจทย์การรักษาด้วยแสงเลเซอร์กำลังสูงสุดๆ
เรียก
สนใจสอบถามเพิ่มเติมเพียงติดต่อเรา